Uh, uh, I am Yun Ji Won, working for the, working for the H R D Korea in Korean government.
สวัสดีครับ ผมชื่อยุนจีวอนครับ
Today, uh,
ผมมาจากภาครัฐบาล
um,
ของสาธารณรัฐเกาหลี
today I'm very honored and excited to get an opportunity to explain of Korea's newly developed
วันนี้ผม รู้สึกเป็นเกียรติและ ตื่นเต้นอย่าง ยิ่งที่ มีโอกาสที่จะได้อธิบายเกี่ยวกับ
digital
อธิบายแลกเปลี่ยนกับท่านเกี่ยวกับ
platform, I C Bank, which is used as a valuable tool for individual competency
แพลตฟอร์ม ของดิ จิทัลแพลตฟอร์มแล้วก็ ไอ ซี Bank แล้วก็
management and accum- accumulation.
ซึ่งใช้ เป็นเครื่องมือสำหรับ การพัฒนาการจัดการ
Uh, in Korea, we've uh, encountered challenges in connecting and managing education,
สมรรถนะนะ คะ ในเกาหลีเองเนี่ยเราก็มีข้อท้าทายหลายอย่าง
training,
ในการที่จะ
qualifications, and career information or history
เชื่อมโยง นะคะเรื่องใน เรื่องของการจัดการ
uh, due to the lack of the, an integrated system.
การอบรมและ เรื่องคุณวุฒิวิชาชีพเข้าด้วย
To address this,
กันเนื่องจาก เรา
Korea has
ไม่มีระบบในเกาหลีเองเนี่
embraced
ยยังไม่มีระบบ
uh, Digital Korea as a core initiative striving to introduce digital platforms
ที่เป็นแบบบูรณาการ ค่ะ ค่ะดังนั้น ค่ะ
across
การ
various sectors.
เกาหลีเองก็ยัง พยายามที่จะ
Uh, this I C Bank I will
ทำให้ประเทศเป็น
present today
Digital Korea ให้ได้นะคะ
uh, is one of the most important things among these initiatives.
ซึ่งเป็น เป้าหมาย หลักแล้วเราก็จะมีได้มีการนำแพลตฟอร์มใหม่ๆมาใช้นะคะในหลาย
Uh, before delving into the system, please let me introduce Korea's National Competence Standards,
ภาคส่วน นะคะ ค่ะ ตอนนี้ จะจะขอแนะก่อนที่จะพูดถึงระบบนะคะ ก็จะขอพูดถึงระบบ
N C S. Uh, this is why I C Bank's most components are based on and related to N C S.
มาตรฐาน สมรรถนะ แห่งชาติหรือเอ็น ซี เอส ซึ่ง ส่วนใหญ่ ด้วยนี่เป็นสาเหตุว่าทำไมถึงไอ
Uh, traditionally, individuals are likely to demonstrate their own abilities
ซี Bank เนี่ยถึงใช้ นะคะ แล้วก็ ใช้ต้องใช้เอ็น ซี เอสเพราะว่า
for the workplace through education
จริงๆที่ ผ่านมาเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะ
or by obtaining a variety of the qualifications.
แสดงความสามารถของเขาในใน
However,
โดยผ่านในการทำงานเนี่ยโดยผ่านการ
uh, there's often a mismatch between the industry needs and the available
ศึกษาหรือว่าโดย การที่ได้ ได้ใบปริญญาประกาศนียบัตรทั้งหลายแต่ว่า
competencies or skills. Uh, the problem
หลายครั้งก็ยังมีการ ที่มันไม่สอดคล้องกันระหว่าง
is this mismatch tends to lead
ความต้องการของ ตลาดแรงงานและก็
additional and unnecessary training costs.
ทักษะที่แรงงานมี
To decrease this,
ปัญหาเนี้ย ก็คือ ทำยังเกิดขึ้น
we've implemented a new policy.
อยู่นะคะทำให้เกิด การเงินที่ใช้ลงไปในการ
The N C S comprise total three parts, which are
อบรมเนี่ยถูก ใช้ไปโดยเปล่า ประโยชน์เพราะว่า
The knowledge, skills,
ทักษะที่ได้จากการอบรมไม่สามารถ
and attitudes required for the each industry sector.
สอดคล้องกับ ความต้องการได้แต่
These three ones are
เอ็น ซีเอส เองนะคะก็มีประกอบด้วยสามส่วนด้วยกัน
well known as the very important fact factors to successfully perform
ซึ่งก็ คือ ความรู้ทักษะและทัศนคติ ซึ่ง ในแต่ละภาคส่วนนั้นต้องการ
specific job tasks. In essence, it serves as an encyclopedia of jobs in Korea and a
ในสามสาม องค์ประกอบ นี้นะคะ เราก็เป็นที่รู้จักกันดีว่า
database of an on-site task.
จะเป็นองค์ประกอบสำคัญในการประสบความสำเร็จในการทำงาน
The N C S has been introduced to address
เอ็น ซีเอส นั้นก็ได้ถูกนำมาใช้
the competence gap between industries, education, training, and qualifications.
เพื่อที่จะลดช่องว่าง ทางด้านสมรรถนะ ระหว่างภาคอุตสาหกรรม การศึกษาการอบรมและมาตรฐานอาชีพ
Uh, by reflecting industry demand, it promotes a competence-based society
โดย โดยที่เราเนี่ย
and fosters continuity between education,
ได้ทราบถึงความต้องการในภาคอุตสาหกรรม และก็ ส่งเสริมสังคมที่เน้นคุณสมรรถนะเป็นหลัก
training, and employment.
แล้วก็
Uh, this slide illustrates the N C S structures.
ให้มีการเชื่อมโยงระหว่างการศึกษาอบรม และการทำงานการจ้างงาน
Each N C S comprises,
นะคะ แล้วก็
uh, roughly speaking, seven or more competence units,
สไลด์นี้จะให้เห็นว่าโครงสร้างของ เอ็น ซี เอส เป็นยังไงนะคะเอ็น
which includes
ซี เอสเนี่ยก็จะประกอบไป ด้วย
competence unit element,
องค์ unit นะ คะแต่
application scope and
เจ็ด unit ด้วยกัน
work conditions,
ซึ่งก็
evaluation guideline, and lastly, basic vocational skills.
มีเช่นว่า ด้านของสมรรถนะ แล้วก็ด้านการขอบข่าย
Each competence unit is assigned a level from one to eight based on the complexity or difficulty of the work.
ของงานเงื่อนไขการทำงานการประเมินแนว ทางการประเมิน แล้วก็ทักษะพื้นฐานนะ คะ แล้วแต่ละสมรรถนะแต่ละ หน่วยนั้นก็
As you can see this chart,
มีระดับตั้งแต่หนึ่งถึง
each competence unit element is composed of a performance criteria and K
แปด ขึ้นอยู่กับความ ซับซ้อนและ ความยากของงานยิ่งยากเท่าไหร่ก็ระดับ สูงเท่านั้นนะคะงาน ที่ยากสุดก็จะเป็นระดับแปดเป็นต้น
S A.
อย่างที่ท่านเห็นในชาร์ตนี้นะคะก็จะ เห็นว่า
Here we have the classification list of the N C S
แต่ละ unit ของ สมรรถนะ นั้นก็จะประกอบด้วย
detailing various occupations by type and level.
การทำงานนะ คะ รายละเอียดในการทำงานในเรื่อง
With twenty-four main categories and numerous subcategories,
เกณฑ์ในการทำงานนะ คะที่ต่างๆที่โชว์บนภาพนี้ค่ะ
we provide a comprehensive breakdown or task or job units,
ท่านก็จะเห็นว่า แบ่งเป็น เอ็น ซีเอสเนี่ยก็แบ่งเป็น
currently totaling one thousand
เป็นประเภทย่อยๆ ยี่สิบสี่ข้อย่อยๆด้วยกันนะคะก็
ninety-three. We continuously update and develop N C
เราก็จะมี แบ่งงาน
S to align with
ออกเป็น unit ย่อยๆ
the continuously evolving industry needs.
มากกว่า หนึ่งพัน unit เลยทีเดียว เราก็มีการอัปเดตนะคะทำให้ทันสมัย
Roughly speaking, every year, every year, about ten N C S are being made,
เอ็น ซี เอสให้ทัน สมัยอยู่เสมอทุกๆ ปีเลยค่ะประมาณ
and about ten, one hundred N C S are being updated on a regular basis
มีเกณฑ์ ใหม่เนี่ยเซน สิบเกณฑ์ด้วยกันของ เอ็น ซีเอส ค่ะ
to reflect labor market and technology change.
แล้วก็ มี ประมาณ มาตรฐานใหม่ๆนะคะเป็นร้อยๆเลยมากกว่าร้อยแห่ง เพื่อที่จะสอดคล้องกับความต้องการของตลาดและการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี
This slide shows an N C S task example
ค่ะสไลด์นี้ให้เห็นว่า
detailing the competence unit description,
ตัวอย่าง ของงานภายใต้เอ็น ซี เอส นะ คะจะเป็นรายละเอียดนะคะ
level, and elements.
ก็แยกตามประเภทและตามระดับ
The N C S code consists of the two digits representing major,
เอ็น ซี เอส ก็จะมีโค้ดนะคะมีการลงโค้ด
middle,
ซึ่งจะมีตัวเลขสองหลักก็จะเป็น
minor, and subcategories,
แบบ
followed by the year of the development or improvement
จะบอกว่า เป็นระดับ หลัก ระดับกลางระดับเล็กๆแล้วก็เป็นหัวข้อย่อยๆ
and the version number. For example, one of the competence units
แล้วก็ จะบอกถึงปีตัวเลขต่อมาก็
to successfully perform
บอกถึงปีที่มีการพัฒนา unit นี้ขึ้นมานะคะแล้วก็บอกเวอร์ชันว่า
as an administrator is manage inventories. This type or code number is,
อันนี้จะเป็น เวอร์ชันที่เท่าไหร่อย่าง เช่นว่า
as you can see, zero two
อย่าง unit เนี้ย
zero two zero one zero one zero four
จะ เห็นว่า มีคำ ว่า manage inventory อย่างเงี้ยนะคะ
underbar nineteen version two, which means
ก็จะมีข้อ ศูนย์สอง
uh, this competency unit has been made in two thousand
ศูนย์สอง ศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่ขีด สิบเก้าวี สอง อย่างเงี้ยก็หมายถึงว่าเ
nineteen
ป็น
and the second version at the time.
หน่วยสมรรถนะ ที่
The major classification code
สร้างขึ้นในปีสองพันสิบ เก้า แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่สองนะคะ
is two.
แล้วก็ในช่วงนั้นแล้วก็ เป็น
Uh, when we refer to competency in the N C S, it can be
เป็นลงโค้ดเป็นโค้ด ประเภทที่สองเป็นต้นค่ะ ทีนี้เมื่อเรา พูดถึงสมรรถนะ
divided into basic vocational skills
ใน เรื่องของเอ็น ซี เอส ก็ จะแบ่งเป็นแบ่งเป็น
and job performance skills.
ทักษะทางอาชีพและทักษะใน
As far as I know that the other the advanced country,
การทำงาน นะคะ อย่างที่เราทราบ
Australia or England, has the very similar system anyway.
ทักษะ ด้านทักษะพื้นฐานอาชีพเนี่ย ก็จะมีความสำคัญนะคะ
Basic vocational skills encompass
แล้วก็มากกว่าทักษะพื้นฐาน ทั่วไป
essential and common skills such as communication
ทักษะในการทำงานก็จะสำ สำคัญกว่าทักษะพื้นฐานทั่วไปเช่นว่าทักษะการสื่อสาร
and vocational ethics
และ ก็
that all workers are supposed to
ด้าน จริยธรรมจรรยาบรรณในการทำงาน
possess.
ซึ่ง
On the other hand,
ถือว่าทุกคนต้องมีอยู่แล้วโดยพื้นฐาน
job performance competency pertains to specific skills
แล้วก็ สมรรถนะในเรื่องการ ทำงานนั้น
required for the N C S task.
ก็จะต้องการทักษะเป็นเฉพาะด้านไปอีกนะคะ ในงานแต่ละด้านตามมาตรฐาน เอ็น ซี เอส
Uh, given that the N C S has been developed and promoted jointly by both the
เอ็น ซีเอส นั้นก็ได้ รับการพัฒนาและส่งเสริมนะคะ
Korean Ministry of Education and the Ministry of Employment and Labor,
โดย ภาครัฐ และภาคเอกชน ก็คือ กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงการจ้างงานและแรงงาน
N C S adoption spreads to the two ministries' policy customers
เอ็นซี เอส เอง เนี่ยก็ มีการถูกนำไปใช้
area, namely
ในระดับ
T V E T
นโยบายหลายด้านนะคะ
institutions,
เช่นองค์กร
qualification testing bodies,
สถาบัน ที เวทแล้วก็
companies, and employees.
องค์กร
The national
ต่างๆองค์กรตรวจสอบสมรรถนะต่างๆบริษัท
education curriculum now
และก็ตัวลูกจ้างเองนะคะ ก็จะหลักสูตรการศึกษาต่างๆ
prioritizes practical-oriented learning,
ก็ได้ให้ความ สำคัญกับการเรียน
uh, with
รู้ที่เน้นการปฏิบัติจริง
vocational high schools and
เช่นในโรงเรียนอาชีวศึกษา
junior college adopting N C S-based curricula.
หรือว่าในระดับ อนุปริญญา ก็จะนำหลักสูตรที่
And vocational training, particularly for the S M Es and
เอา มาตรฐานเอ็น ซี เอสมาใช้ การอบรมการฝึกอาชีพต่างๆสำหรับเอส
strategic industrial sectors,
เอ็ม อี และก็ ในภาคอุตสาหกรรม
incorporates the N C S
บริษัทต่างๆก็จะนำ
uh, as the qualification assessment and enterprise H R system.
เอ็นซี เอส มา ใช้นะคะใช้ มาตรฐานตามเอ็น ซีเอส เช่นกัน
Uh, thank you for the, your patience.
ขอบคุณ นะครับ
Anyway, finally, from now on, I will uh, explain the, the I C Bank more detailed.
ตอนนี้จาก เป็นต้นไปผมก็จะ อธิบาย ไอ ซี Bank นะครับ
Despite the N C S widespread, widespread adoption,
ถึงแม้ว่าจะมีการใช้มาตรฐาน เอ็นซี เอส แล้วแต่ว่าก็ยังมี
a void existed
ในเรื่องของการจัดการกับสมรรถนะรายบุคคล
in managing, uh, individuals' competency
ในช่วงเวลาที่ผ่าน มาก็ยังมีช่องว่าง
over their lifetimes.
และทำให้การ
Uh, these gaps
สมรรถนะทั้งหลายเนี่ยก็ไม่ได้เอา
prohibit
มาเชื่อมโยงกันยังมีการทำงานแบบแยกส่วนกระจัดกระจาย
individuals' comp-, uh, these gaps prohibit efficient utilization of fragmented competencies.
ดังนั้น เราจึงต้องมีการ นำมาใช้ระบบที่ว่าเรียกว่า
Therefore, the introduction of the individual competence bank system was very imperative.
ระบบ ธนาคารสมรรถนะรายบุคคล อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่า เอ็น ซี เอส เนี่ย
Today, uh, as I mentioned to you several times,
ถูกนำมา ใช้ในหลาย
N C
ด้านด้วยกัน
S is used in many areas
นะคะเนื่องจาก ทั้งนี้เพื่อให้ สอดคล้องกับ
due to the labor
ความต้องการในตลาดที่มันเปลี่ยนไปนะคะแนวโน้มที่มันเปลี่ยนไป
market trend and the policy efforts that emphasize job competency.
และการ ออกนโยบายที่เน้นในเรื่องสมรรถนะในการทำงานมากขึ้น
However, the
อย่างไรก็ตาม
problem we are facing now is that
ปัญหา ที่เราเผชิญปัจจุบันก็คือ
the absence of the one singular digital platform to systematically manage and
เราขาด แพลตฟอร์มที่เป็น แพลตฟอร์มเดียวที่จะรวม นะคะ รวมทั้งหมด
recognize the competencies
จัดการเรื่องในเรื่องของสมรรถนะทั้งหมดของ
acquired by individuals
บุคลากร นะคะแรงงาน
makes it
ทั้งหมดเลย
difficult to efficiently utilize the learning
ด้วยเหตุนี้มันไม่มีแพลตฟอร์ม ดิจิตอลที่ เป็นแพลตฟอร์มกลาง
history, et cetera.
มันก็เลยกระจัดกระจาย
To make a long story very short,
เพื่อที่จะ พูดอย่างย่อก็คือว่า ระบบธนาคาร
uh, this,
ไอซี
this I C bank system can play a very important role
เนี่ย สามารถที่ จะ มีบทบาทสำคัญที่จะ
to save
บูรณาการนะคะ
and integrate and withdraw
ข้อมูลเกี่ยวกับสมรรถนะ ในการทำงานของบุคคล
various job competency information of individuals based on the N C
โดยยึดตามมาตรฐาน ของเอ็น ซีเอส แล้วก็
S
ใช้ข้อมูลเหล่านี้
and plus to utilize it for the
ให้เป็นประโยชน์ในการที่คนเหล่า นี้จะเข้าสู่ตลาดแรงงาน
labor market entry,
หรือว่าย้ายโอนย้ายการเคลื่อนย้ายแรงงานการพัฒนา
migration, and self-development, uh, reflecting
ตนเองเป็นต้น
on the, the usual demands. This system, uh, facilitates the accumulation and integrated management of the diverse
ระบบนี้ <coughs> ก็จะช่วยในเรื่องการ สะสมสมรรถนะเครดิตของแต่ละคน แล้วก็
individual job competencies
มีการบูรณาการการจัดการ
within a single certificate
นะคะ สมรรถนะในการทำงานของแต่ละคน
automatically. Uh, leveraging a data-driven smart platform based on the big data,
โดยใช้ ประกาศนียบัตร เดียวที่มันจะครอบคลุม ใช้แพลตฟอร์มเดียวที่มันจะครอบคลุม
it comprehensively manages and provides
แล้วก็ ในการที่จะ มีแพลตฟอร์มที่เรียกว่า
information
Smart Platform แพลตฟอร์มอัจฉริยะนะคะที่เน้นในเรื่องข้อมูล
by integrating Korean government, uh, separate information systems into one singular online platform, I C Bank.
แล้วก็ ใช้ Big Data ให้เป็นประโยชน์ แล้ว ก็นำมาจัดการข้อมูลโดยการบูรณา การนะคะทั้งในภาครัฐแล้วก็
As for the individuals,
ภาค
they don't need to, they don't, they don't
เอกชน นะคะโดยใช้ แพลตฟอร์มเดียวเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นั่นก็คือ
bother to go to and search all the
ไอ ซี Bank
related public homepage.
แล้ว ในระดับบุคคลก็สามารถเขาไม่จำเป็นจะต้อง
Individuals can issue a
มา สืบค้น ข้อมูลในหลายๆโฮมเพจเว็บไซต์หลายเว็บไซต์แต่เขาสามารถเข้ามาในสู่
one job competency certificate containing qualifications, training,
เว็บไซต์เดียว แพลตฟอร์มเดียว
education, and career information
แล้วก็ได้สามารถที่จะได้ใบประกาศใบรับรองที่เรียกว่าใบรับรองสมรรถนะในการทำงานนะคะ
in this I C Bank. These certificates offer a holistic view of an,
ซึ่งก็จะบอกราย ละเอียดในสมรรถนะของเขาทั้งหมดเลย
an individual's career,
ไม่ว่าจะจบการศึกษาที่ไหนได้อะไร มาบ้าง
aiding in the self-development and employment
ได้ อบรมอะไรมาบ้าง แล้วก็ข้อมูลในการทำงานของเขาก็จะถูกส่งอยู่ใน
while enabling business to recruit competent,
ไอ ซี Bank ทั้งหมดนะคะ
competently.
ประกาศนียบัตรที่ว่านี้ก็จะเป็นแบบ
Now, let's look into the specifics of how information is accepted in the four key areas.
เป็นแบบองค์รวมครับที่จะ รวม ข้อมูลทุกอย่างของคนคนนั้นเนี่ยไว้ในที่เดียวเพื่อวัตถุ
First, qualification information.
ประสงค์ในการ
Uh, this includes approximately one thousand eight hundred pieces of the public certified qualification,
การ หางานการเปลี่ยนงานหรือว่า พัฒนาตนเอง นะคะ
acquisition information issued by the Ministry of
ทีนี้นะคะในส่วนของ
Employment and Labor.
คุณคุณสมบัตินะคะก็
Secondary uh, is about the, the training information.
มี มีห ลายส่วนด้วยกัน
This is associated with around
นะคะที่ว่าออกโดยกระทรวง
five to six million training
การจ้างงานและแรงงาน
courses
แล้วก็ประการที่สอง ก็
completed by individuals
ในข้อมูลในด้านการอบรมเนี่ยมัน
to enhance their
ก็จะเกี่ยวข้องกับ
competency and skills development, such as vocational training programs.
ห้าจุดหก training ห้าจุดหกล้าน training course ด้วยนะคะ
The third one is about the education information.
ที่ ที่คนได้ อบรมมาแล้วนะคะแล้วก็
This encompasses specialized high school programs and
ส่วนที่สามก็จะเป็นข้อมูลด้านการศึกษานะคะ ในในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะมีข้อมูลของคนคน
course-specific details
หนึ่งเนี่ยทั้งสามด้านด้วยกันทั้งนะคะอย่างที่ผมกล่าวมา
from the uh, college where individuals have completed their education program.
แล้ว แล้วก็ สุดท้าย ก็จะเป็นข้อมูลทางด้านการทำงานของเขาค่ะก็มีทั้งสี่ด้านด้วยกัน
Lastly, about, about the career, career information.
ซึ่งข้อมูลทั้งหลายเหล่านี้ก็จะเชื่อม
It is linked to approximately
โยงไปด้วยกัน ข้อมูลด้านการทำงานนั้น
twenty-three million records related to the employment history,
มีข้อมูลอยู่ตอน นี้ยี่สิบสามล้านคนด้วยกัน ที่เกี่ยวข้องกับประวัติการทำงานที่ผ่านมา
including various job positions and the military service history.
รวมทั้งตำแหน่งงานที่เขาเคยทำแล้วก็เคยเกณฑ์ทหารมาแล้วหรือยัง
The integration of, of qualification, education, training, and career information is
นะคะข้อมูลด้านการ เกณฑ์ทหาร ดังนั้นการที่เราเอารวมการศึกษาคุณสมบัติ
aligned with the N C S Competence Unit,
ธรรมสมรรถนะ การอบรม ข้อมูลการทำงานทั้งหลาย
which can play an important role
เนี่ยมารวมไว้ในแพลตฟอร์มเดียวกันเนี่ยนะคะ
to facilitate mutual compatibility
มันก็เป็นจะช่วย
and relative level assessment.
ช่วยให้ ทั้งฝั่งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้าง
This
ในการช่วยในการประเมินช่วยในการทำให้มันเป็น
standardized, standardized approach enables the elevation of levels
มาตรฐานเดียวกันก็คือเอ็น ซีเอส แล้ว ก็สามารถช่วยในการประเมินผลนะคะ
using a standardized scale,
ใช้สเกลเดียวกันในการประเมินเพื่อที่จะสามารถที่จะ
allowing for the easy comparison across individuals.
เปรียบเทียบกันได้ในระดับบุคคล
Uh, displayed here
อันนี้ก็จะเป็น
is an example of the competence certificate
ตัวอย่างของ ใบประกาศ
issued through the individual competence bank system.
รับรองสมรรถนะ ที่ เกิด
It summarizes
ที่ออกโดย ไอ ซี Bank นะคะ
how qualification, training, and other details are acquired,
ก็ จะบอกให้เห็น ว่า คนคนคนนี้ได้มี คุณสมบัติ อะไรมาบ้างอบรม
along with the specific N
อะไรมาบ้างแล้วก็ข้อมูล
C S competency unit.
อื่นๆที่เขาได้ได้มีทักษะ
Uh, for your easy and simple understanding, uh, please let me go to the I C Bank homepage
ต่างๆของเขา นะคะ เพื่อที่เรา เข้าใจง่ายขึ้นก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูโฮมเพจของ ไอ ซี Bank เพื่อ
by myself and try to download the competence certificate.
จะได้เข้าใจ ได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ ถ้าว่างๆก็ไป
It would
ดาวน์โหลดมาดูนะครับอันนี้ก็จะมี
take just only a few minutes, uh,
ตัวอย่างของ
but uh, uh,
ใบ ประกาศ
uh, to complete all the process.
รับรองใบรับรองสมรรถนะ
Uh,
ค่ะ
please give me a hand. I try to on the,
ใช้เวลาไม่กี่ นาทีนะครับ
I C Bank. Anyway, uh, an official from the, the T P Q I suggests, strongly suggests to me, hey, Mister Yoon, it, it is very good. It is very good high time to suggest uh, to show the showcase
อันนี้ก็จะ เป็นตัวอย่าง
to you guys the, our Korean job site, I C Bank.
ค่ะ ตัวอย่าง ไอ ซี Bank
Uh,
ในเกาหลี
as you can guess, I'm all thumbed to manipulate the, the I T apparatus like this.
ค่ะ ค่ะ
Uh, because of that, I'm very poor at the, the handling.
ขออภัยนะ ครับเพราะว่า
I, I'm very poor at handling all the, the I T
ผมเองก็
apparatus. But
ไม่ค่อยเก่ง ใน เรื่องพวกนี้แต่ว่า
I'm sure that it is very, very easy
อันนี้ก็ ผมเองเนี่ย
to become a
แต่แต่เชื่อผมเถอะว่า
member in N C S Bank,
เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายนะครับ
and it is very,
ในไอซี Bank
uh, it is very super
เข้าจะใช้ง่ายมากเลย
Easy to, to the login. Anyway, this is our N C S Bank homepage. Unfortunately,
ต้องขออภัยด้วยที่ว่า
this language
มันเป็นภาษาเกาหลี
is written, written in on, on Korean, <laughs> just because uh, this user is focused on the, the Korean.
เพราะว่า
I'm very sorry.
เราให้บริการกับคนในเกาหลีนะครับ
Anyway, uh,
มันก็เลยเป็นภาษาเกาหลี
uh, this is very strong and smart and uh, the uh,
อันนี้ ก็เป็น ตัวอย่างที่
infrastructure. Uh, please let me log in for you.
เป็นโครงสร้างที่ ดี มากได้ผลมากเลยนะครับ
Uh.
ที่เราใช้กันอยู่ในเกาหลี
This is the space for the, the I D uh,
อันนี้ก็ใส่ไอ
test.
ดี เข้าไป
공공일이지? 뱅크 테스트? 어. 어. 어.
ล็อกอินโดยการใส่ ไอ ดี ของท่าน
아, 어디 갈래? 어. This is the test I D, not the, the real guys, okay?
อันนี้เป็นไม่ใช่ตัวตัวอย่าง
Uh.
Account จริงนะครับ
Mm.
สมมุติขึ้นเฉยๆ
After login, and you can,
พอ ล็อกอิน
uh, we can get a job competence certificate issued on the main screen.
เราก็จะเห็น ใบรับรองสมรรถนะของเราในหน้าจอหลัก
Uh, uh, in this place, you can save
เราก็จะเซฟ
your job skills in I C Bank accounts and withdraw into
ทักษะงานของเรา ไปใน ไอ ซี Bank นะคะ
competency unit education when you need it.
ไปใน Account ของท่าน เองแล้วท่านก็ จะเอามาดูเมื่อไหร่
By looking up the, the bank, you can see at once your qualification, education, training, and career.
ก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้ว พอดูนะคะ ดู ใน ไอซี Bank ก็จะเห็นนะว่าเรามีคุณสมบัติ
Uh, it's time to click to update, to, to, to view the updated information as of now,
อะไรบ้างเรียนจบ อะไรมาอบรมอะไรมาบ้าง แล้วก็ทำงานอะไรมาบ้าง
this point. Uh,
นะคะถ้าเราจะมี เ พิ่มข้อมูล
anyway, to save the, my time, I will directly click into the
เข้าไปก็คลิกอัปเดตไป ค่ะ
issue button. Uh. Okay. Mm. Uh, you can see the, uh, uh, the entire draft.
ค่ะท่านก็จะ เห็นนะคะ
Anyway, first of all, qualification is, this is qualification.
ดราฟหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ก็เป็นใบรับรองคุณวุฒิ
Qualification is registered not only the,
ค่ะ ก็จะ ออกให้โดยใน เรื่องของ
uh, not only the, with the national technical qualifications
ทักษะนะคะ มาตรฐานนะคะ
registered on the QNET, but also
ก็ทั้งคิว เน็ต แต่ก็
with the course-based qualification and the working learning dual qualification
โดยคุณสมบัติตามตาม แต่ละคอร์ส แต่ละสาขาวิชาด้วยนะคะ
information. The second part is
ส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนการศึกษาค่ะ
this guy has a lot of the, the learning history, total,
อย่างคนเนี้ย โอ้โห
total
ตั้งแปด หน้า
eight pages.
<laughs> สิบแปดหน้านะคะประวัติการทำงานเยอะ
The second page is spent to the qualification history.
มาก ก็จะเป็นข้อมูล ด้านประวัติการทำงานของเขา
At the three page.
แล้วก็การศึกษาค่ะ ไม่ว่าจะเรียนระดับปริญญาป
Anyway, <laughs> to save the, my, your valuable time, I will directly go into the final page.
ระดับ อาชีวะ หรือการเรียนรู้ตลอดชีวิต
Anyway, now let's, uh, you can get a certificate of the recognition for or
อันนี้ ท่านก็จะเห็นนะ คะ ใบรับรอง
registered competency. Uh, it's divided for general use and the public inst-, institution sub-niche.
คุณวุฒิ แล้ว ก็จะเห็น ว่า ออกโดยหน่วยงานไหนนะคะ สถาบันใดนะ
Uh, in conclusion, all the informations in I C Bank, which are centrally operated by the ministries, can ensure the certificate's uh,
คะ โดย นะคะ ในไอ ซี Bank ท่านก็จะเห็นข้อมูล ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้เห็นว่า ในการที่จะ
reliability,
ออก
uh, bolstering data credibility,
ออก ใบใบรับรองนะคะท่านสามารถที่จะปริ้นออกมาได้นะ
and fostering a job-centric labor
คะ แล้วก็ปริ้นใบรับรองออกไปโชว์ไปแสดงให้กับนายจ้างได้
ecosystems. Uh, all the signature is issued by the Korean government, like that.
ค่ะ นะคะ จะก็จะเอ่อจะเห็นว่านะคะจะเป็นตัวอย่างของใบรับรองคุณวุฒิที่ออกโดย ไอ ซี Bank ที่อยู่ใน ไอ ซี Bank ออกโดย เอช อาร์ ดี เค
Uh, through the, the individual competence bank system, individuals can holistically manage their job
ค่ะ แล้วก็จากระบบนี้นะ ครับ เรา เราก็สามารถ ที่จะ ไป จัดการกับ
competency, uh, benefiting both their employment prospects
ข้อมูลของเราเองได้ ซึ่งจะมีประโยชน์ทั้งตัวเราเองและนายจ้าง
and personal development. Uh, meanwhile, from the per, uh, perspective of, of educational training
ใน ระหว่างนี้ค่ะ ถ้าเรามีการอบรม หรือศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ใน
institution, it provides an objective measure to access job competencies
ในส่วนของภาคสถานศึกษาก็สามารถ ที่จะ วัดประเมินผล
and tailor training programs
สัมฤทธิผล หรือว่าสมรรถนะของคนคนนั้นได้ด้วยเช่นกัน
accordingly. Uh, while comp- companies can use it for the systematic employee training, but also facilitate talent recruitment
แล้วก็สามารถที่ จะจัดการอบรมให้ สอดคล้องกับความต้องการ ของคนคนนั้น ที่เรียกว่าเป็น tailor made training ค่ะ
by aligning competence with the job requirements.
และก็ ทำให้ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของนายจ้าง
Uh, all kinds of the efforts
นะคะ ก็มีความพยายามที่จะขยายระบบเนี้ยนะ
to expand the system's scope are underway still,
คะตอน นี้ก็อยู่ระหว่าง
aiming to
พัฒนาไปเรื่อยๆ
integrate additional job
เพื่อ ที่จะบูรณาการในเรื่อง
competence information in the future,
ข้อมูลเกี่ยวกับสมรรถนะการทำงานในอนาคตเพื่อที่จะยกระดับ
uh, leveraging the progress made in integrating data from
ความ ก้าวหน้า ในเรื่องของบูรณาการข้อมูลใน
eighteen distinct information systems.
ระบบ ข้อมูล สิบ แปดข้อมูลที่มันกระจายกันอยู่ตอนนี้นะคะ
Uh, this advancement,
ซึ่งจะช่วยให้
uh, means significant strides
เกิด
in comprehensive workforce management.
การจัดการแรงระบบ แรงงาน
Uh, in an era marked by industrial transitions
แบบ องค์รวม ใน ยุคนี้ก็เป็นยุคที่
and extended retirement ages,
มีการเปลี่ยนผ่านทางอุตสาหกรรม แล้วก็มีการ
the individual competence bank is
มีการขยายอายุ คนเกษียณให้ สูงขึ้นนะคะ
poised to streamline career management
ซึ่ง ในหลายๆสาขาอาชีพก็มีการ
across, uh, all age groups,
ขยายอายุของคนเกษียณ แล้วดังนั้นเนี่ยการจัดอบรมเพิ่มทักษะเนี่ยจึงทำให้กับคนในทุกช่วงวัย
paving the way for lifelong competency development. Definitely, I'm sure that it stands,
เพื่อ นะคะ ผมเชื่อว่านะ คะ
it stands as a pioneering, uh, initiative
ทุกหลายๆท่านเนี่ยก็จะ
shaping a job-centric labor environment.
มี การ การ
In conclusion, to the individual competence bank system
เข้าสู่ระบบแรงงานโดยเน้นการทำงานเป็นหลัก โดยโดยสรุปนะครับ ระบบไอ
uh, epitomizes the evolving landscape of workforce management,
ซี Bank เนี่ยก็จะช่วย ช่วย ในเรื่องการจัดการ
uh, responding to the dynamic needs of a modern industrial realm.
แรงงานนะคะ แล้วก็ ตอบเพื่อให้ตอบสนองกับความต้องการของอุตสาหกรรมใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
As of mid-July,
ค่ะในกลางเดือนกรก
I C Bank has over
ฎาคม ไอซี Bank ได้มี
twenty-two thousand members and approximately,
สมาชิกมากกว่า สองหมื่นสองพันคน แล้ว ก็
uh, twenty thousand accounts have been issued.
มีประมาณ Account สองหมื่น Account เลยนะครับ
In this slide,
นะคะ ใน สไลด์นี้ท่านจะเห็นว่า
uh, you can see
ไอซี
I C Bank as viewed by major media outlets in Korea.
Bank เนี่ย ก็เป็น เป็นสื่อ หลักเลยทีเดียว เป็นสื่อหลักในเกาหลีเลย ท่านจะเห็นว่า
You can see the bank's pro- promotional efforts here.
ทาง แบงก์ของเราเนี่ยมีการส่งเสริม
The bank needs to focus on two main aspects
เรื่องการ เครดิต ทั้งหลายแล้วแล้วก็มี เน้นในสอง
for the Korean government.
ประเด็นก็คือว่า เพื่อ
The first one is to increase
เพิ่มนะคะ การใช้เพื่อให้คนมา
the usability of the bank.
ใช้ ไอ ซี Bank มากขึ้นใช้
And the second one is to promote
บริการของเรามาก ขึ้นประการที่สองก็เพื่อส่งเสริมผู้มีส่วนได้ส่วนเสียให้ได้ประโยชน์จากระบบนี้นะคะ
to all the related stakeholders. It is very important to work on these two areas
ซึ่งมันก็สำคัญที่จะ ทำงานกับสองระบบนี้นะคะไปพร้อมๆกัน
simultaneously. Uh,
สุดท้ายนี้
finally, I really hope, uh, this presentation, uh, I, uh, I've covered provides a, a valuable insight for the, for the development of your
ขอผมหวังว่าการนำเสนอนี้จะมี ประโยชน์และก็นำมาซึ่งความเข้าใจสำหรับหลาย ๆ ท่าน ในเรื่องของไอ ซี Bank และเพื่อที่จะได้นำไป
related system, uh, in your country in the near future.
พัฒนา ในงานของท่านในประเทศของ ท่านขอบคุณมากครับ
Thank you very much.